หนึ่งสองสาม
สำหรับน้อง ๆ ที่ใช้โทรศัพท์มือถือ สามารถกดติดตามพี่ไบค์ได้โดยการกดปุ่มนี้ และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ ๆ ได้เลยครับ
สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับใน Channel PonyTHShop นะครับวันนี้มาในมุมของแม่มดน้อยโดเรมีนะฮะก็ตอนนี้ห้องของเล่นเสร็จไปแล้วประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือพี่ไบค์จัดตกแต่งอีกนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวกันให้ดูเร็วๆนี้แน่นอนโหหลังจากที่รอคอยกันมานานมากๆนะครับแต่ว่าวันนี้นะพี่ไบค์ได้รับ ซองปริศนา จากน้องเบอร์ลินนะฮะน้องเบอร์ลินจาก Channel Berlin Grammy นะครับนี่ ให้ดูนี่น้องเขาเขียนว่า ให้ PonyTHShop ค่ะจากช่อง Berlin Grammy ส่งของมาให้พี่ไบค์หวังว่าจะชอบนะคะนี่นะฮะใครยังไม่ได้ไปกด subscribe นะไปกด subscribe ได้เลยนะเบอร์ลิน Grammy นะครับเดี๋ยวพี่จะสะกดให้ฟังอีกทีหนึ่ง B E R L I N แล้วก็เว้นวรรค G R A M M Y นะฮะน้องเบอร์ลินนะฮะเป็นลูกค้าประจำของพี่ไบค์ซึ่งมาซื้อกันตั้งแต่น้องเบอร์ลินเด็กๆเลยนะจนตอนนี้น้องเบอร์ลินก็ โตขึ้นเยอะแล้วนะคือ ประมาณแบบ สองสาม ปีแล้วอะคือแบบซื้อซื้อกันนานมากตั้งแต่พี่ไบค์แบบขายโพนี่อย่างเดียวนะจนตอนนี้แบบมีหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็น Monster High Ever After High Blythe นะฮะน้องก็ยังช็อปร้านพี่ไบค์อยู่นะต้องขอบคุณมากๆเลยรวมถึงต้องขอบคุณด้วยที่ส่งตัวนี้มาให้มาวันนี้นะพี่จะไม่มาแกะแบบธรรมดาแต่พี่ไบค์จะทายด้วยว่า ของข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราตัดเลยดีกว่า
มาตัดดูกันเลย
พี่ไบค์จะ อ้าว ตัดทำไมเนี่ยจริงๆเปิดออกธรรมดาก็ได้นะอ่ะ พี่ไบค์จะถ่ายนะครับคือหลังจากที่ลองคำคำดูในเนี้ย คือมีของหลายชิ้นนะดูเหมือนมีของหลายชิ้นแล้วมันก็นุ่มๆอ่ะ คือถ้าจะให้ทายเนี่ยทายว่าเป็นสกุชชี่แน่ๆนะครับแต่ลองดูก่อนว่าจะทายถูกไหมมาดูกันชิ้นแรก อ่า อาชิ้นนี้แล้วกัน มันแบนๆ แล้วมันก็มีกลมๆด้วย มันแบนๆแล้วมันก็มีกลมๆอะไรอ่ะ พัด ขอทายว่าเป็นพัด เอาละนะหนึ่งสองสามจึ้ง ก็ถูกไหม <laughs> ถูกไหมถูกนะก็เป็นพัดนี่ไงเป็นพัดแต่ว่ามันเป็นเหมือนปากกาด้วยเนี่ย ไหนลองเขียนดู อ๋อเป็นปากกาด้วยนะครับแล้วก็เป็นพัดนี่ Princess Dream นะเป็นรูปเจ้าหญิงอะไรเอ่ยถูกต้องเจ้าหญิงซินเดอเรลล่านั่นเองนะครับอ่ะถูกไปแล้วหนึ่งชิ้นได้ไปหนึ่งคะแนนอ่าต่อมาต่อมา สกุชชี่ อันนี้สกุชชี่แน่ๆ แต่เป็นสกุชชี่อะไรเอ่ย มันแบบว่ามีสามเหลี่ยมอ่ะ เป็นเหมือนโคนๆอ่ะ ไอติม สกุชชี่ไอติมแน่ๆ หนึ่งสองสามปิ้ง ถูก อันนี้นะครับเป็นสกุชชี่ไอติมนะครับ เป็นรูปหมี น่ารักมากเลย เดี๋ยวแกะให้ดูนะ นุ้ยกลิ่นหอมด้วยนะครับ กลิ่นหอมด้วยอันนี้ ว้าว เดี๋ยวลองบีบให้ดูนะ นี่มันก็จะสโลว์นิดๆนะฮะ อุ้ยขอบคุณมากเลย น่ารักจัง หอมหอมหอมเก็บไว้ก่อน นะครับ ถูกไปแล้วสองชิ้น เย้ ได้สองคะแนนแล้ว มาดูชิ้นต่อไป ชิ้นใหญ่ๆเดี๋ยวเอาไว้ก่อนมันคำยาก อันนี้แล้วกันนะ อันนี้หรอ เป็นสกุชชี่อีกนั่นแหละ มีพวงกุญแจด้วย มันจะเป็นเหมือนหน้ากลมๆอ่ะ เออ เป็นเหมือนกลมๆ มันก็ต้องเป็นหน้า เหมือนมีหูด้วย คือสกุชชี่มันจะคลำยากเพราะมันอันเล็กใช่ไหม สกุชชี่ หน้าหมี หนึ่งสองสาม ทึบ อันนี้ถือว่าเป็นหน้าไหมอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ผิด แต่ว่ามันมันมันมีความเหมือนเป็นหน้าหน้าตัวกระต่ายใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันคือ อะไรเอ่ย เฮ้ย เกือบถูก มันก็เป็นแบบซาลาเปา มันเกือบตรงไหนเนี่ย <laughs> หมีกับซาลาเปามันเหมือนกันตรงไหน อันนี้ก็หอมอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ สโลนิดๆนะ สโลอยู่ น่ารักจังเลยอ่ะอันเนี้ย เป็นซาลาเปาติดโบด้วย อ่ะ ชิ้นที่สองไอชิ้นที่สามแต่ไม่ได้คะแนนนะ ตอนนี้คะแนนอยู่ที่สองคะแนน มาดูกันต่อ ว่าวันนี้พี่เบสจะทำได้กี่คะแนน ชิ้นต่อมา อันนี้ดีกว่า อันนี้ไม่ใช่สกุชชี่ อันนี้มันจะเป็นเหมือนแผ่น อ่า อะไรอะ โน้ต กระดาษโน้ต ต้องเป็นกระดาษโน้ต หนึ่ง สอง สาม อ้า ใช่นะฮะ มันคือ Post-it นะครับอุ้ยดีใจจังเลย คือตัวนี้มันเป็น Post-it รูปเซเลอร์มูนนะ พี่ไบร์ทยังไม่ได้ซื้อเลย เพราะว่าไปที่เซเว่นสาขาไหนก็หมดนะครับ คือเขาเป็นของแบรนด์ของแท้เลย ซึ่งขายอยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ แล้วก็นี่เป็น Post-it รูปเซเลอร์มูนนะครับ ก็จะมีเป็นรูปอุซังิ อามิจังนะครับ เลจัง มาโกะจัง มินาโกะจัง แล้วก็ตัวลูน่านะครับ นี่พี่ไปหาซื้อไม่ได้ด้วยนะ ได้มาแล้วดีใจจังเลยนะครับ นี่โอ้ยดีใจดีใจดีใจ อ่าถูก อันนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นสมุดโน้ตหรือเป็นกระดาษโน้ตนะ ก็ก็ถือว่าถูกนะฮะ คือ Post-it โอเค ได้ไปแล้วสามคะแนน เย้โอ้ยแต่ดีใจอันนี้จังเลยอะ นะ ต่อเลยดีกว่า ยังไม่หมดนะเนี่ยมันเยอะจังเลยอะ อันนี้สกุชชี่สกุชหืม เฮ้ยขนลุกอะมันคืออะไรอะ มันเหมือนมีจุกๆกลมๆแล้วก็มีปลายแหลมๆเหมือนเหมือนเป็นหูด้วยนะ เหมือนมีหู มีหูแต่ก็เหมือนเป็นเห็ดอะ มีหูแต่ก็เหมือนเป็นเห็ด เห็ดน้องหมาแล้วกันสกุชชี่เห็ดน้องหมาหนึ่งสองสาม เฮ้ยผิดไปนิดเดียวเองอะมันคือสกุชชี่เห็ดน้องแมวใช่ไหมตรงนี้มันเหมือนเป็นเห็ดเนาะแล้วก็เป็นหูแมวไอ้ยาผิดอะนะครับอันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะสกุชชี่เห็ดน้องแมว <laughs> ผิดเมื่อกี้มันน่าจะพูดแมวไม่น่าพูดหมาเลยอะ อืมต่อเลยต่อเลยต่อเลย อะไรนี่มีถุง อะไรนะ ซาลาเปาสกุชชี่ซาลาเปาหนึ่งสองสาม อ่าถูกนะฮะเป็นสกุชชี่ซาลาเปาเหมือนอันเมื่อกี้ที่ที่พี่ไบร์ทเจออยู่ในซองเลยนะครับ นี่ สโลว์ด้วยนะเนี่ย ต่อมา อาชิ้นใหญ่แล้วกันมันจะทรงเหลี่ยมๆหน่อยๆเออมันก็จะทรงเหลี่ยมๆอะไรอ่ะ แต่มันเหมือนมีหูเล็กๆสองอันสกุชชี่สกุชชี่สกุชชี่ ขนมปัง หน้าน้องแมวเอ๊ะหนึ่งสองสาม อ้าวไม่ใช่ <laughs> สกุชชี่เต้าหู้เมื่อกี้จับตรงนี้มันเหมือนเป็นหูอ่ะ เป็นสกุชชี่เต้าหู้นะคะแบบนี้ นี่สกุชชี่เต้าหู้ ผิดอีกแล้วอ่ะ อ่ะต่อต่อต่อหัวทำไมมันมีหลายชิ้นมากต่อมาเป็นสกุชชี่เหมือนกันนะครับ ขอทายว่าเป็นสกุชชี่ ซาลาเปา หนึ่งสองสาม เย้สกุชชี่ซาลาเปาจริงๆด้วยนะฮะเป็นสกุชชี่ซาลาเปาไส้ครีมนะแต้มสีเหลืองมาแบบนี้นะครับ นี่ อ่ะ ต่อต่อให้หมดสกุชชี่อันเนี้ยเหมือนพี่ไบค์เคยเอามาแจกที่ร้าน เป็นสกุชชี่ กลมๆอ่ะแต่มันมีมันจะมีสอง choice เพราะว่าไอ้สกุชชี่กลมๆแบบเนี้ยมันจะมีแบบเป็นหน้าคนแล้วก็เป็นแบบขีดขนมหวานอ่ะ อันนี้ขอทายว่าเป็นหน้าคนหนึ่งสองสาม เย้ ถูกเห็นไหมมันเป็นหน้าเห็นไหม อันนี้พี่เคยเอามาแจกที่ร้านด้วยนะครับ <laughs> อ่ะต่อมายังไม่หมดนะจ๊ะ เหลือกี่ชิ้นอะเดี๋ยวเราเอาถุงออกมาก่อน อ่ะ <laughs> มันมีถุงอยู่ เป็นสกุชชี่ สกุชชี่หมี หนึ่งสองสาม หมีไหมเย้สกุชชี่หมี และอันสุดท้ายอุ้ยไม่สุดท้าย มีอีกอันนี้เป็นสกุชชี่รูป หัวใจ หนึ่งสองสาม น่าถูกอีกแล้วนะครับโหทำไมพี่เก่งอย่างนี้เนี่ยชมตัวเองไม่มีใครชมชมตัวเองสกุชชี่อันสุดท้าย อุ้ยอันนี้มีความยากอะ เป็นสกุชชี่รูปไอติม ทายว่าเป็นสกุชชี่รูปไอติม พร้อมนะ หนึ่ง สองสาม ถูกไหม ถูกไหมอ่ะ เย้ ถูกด้วย <laughs> หมดยังหมดแล้วหมดแล้วนะวันนี้พี่ไบร์ทตอบถูกไปทั้งหมด มานับกันดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าว้าวได้ไปเก้าคะแนนนะผิดไป ผิดไปสามชิ้นนะฮะผิดไปสามชิ้นเท่านั้นเองโหเท่ากับว่าได้เก้าเต็ม สิบสองก็ถือว่าโอเคอยู่นะก็ ต้องขอขอบคุณน้องเบอร์ลินนะครับที่ส่งซองปริศนามาให้พี่ทายเล่นๆนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ไป subscribe ช่องของน้องเบอร์ลินนะฮะก็สามารถไป subscribe ได้เลยที่ช่องเบอร์ลิน Grammy นะฮะน้องเบอร์ลินก็จะมีรีวิวทั้ง squishy ทั้งม้าโพนี่ทั้ง blythe นะฮะรู้สึกว่าเพิ่งได้ blythe ตัวใหม่ไปด้วยสอยไปจากร้านพี่ไบค์นั่นเองซึ่ง blythe ของน้องเบอร์ลินสวยมากๆนะครับก็คือจะเป็นผมแบบสี candy เลยสี สีบรอนซ์สีเขียวแล้วก็สีชมพูใครอยากดูเนี่ยก็เข้าไปดูได้เลยที่ channel ของน้องเบอร์ลินนะครับวันนี้พี่ไบค์คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปให้พี่ไบค์ด้วยแล้วเจอกันครับน้องๆบ๊ายบาย